สวัสดีครับผม tingly channel ครับ มื้อนี้นะครับ มีแนวมานำเสนอนะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกให้กับชาวสวนนะครับ ชาวเกษตรนะครับ ผมกะความรู้มีบ่หลายครับ แต่ว่าก็ไปศึกษามานะครับ แล้วก็สิมาลองศึกษา มาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นคือเขาว่าบ่นั่นนะครับ มื้อนี้นะครับ มีแนวมานำเสนอ แล้วเราไปเบิ่งอุปกรณ์กันเลยครับ ครับ นี่ก็คือขวดน้ำครับผม ขวดน้ำ ขวดน้ำน่าจะเป็น 1.5 ลิตรครับ มีอยู่หกขวดครับ แล้วก็นี่เลย กะปินะครับ กะปิ กะปิ น้ำปลา อันนี้ผมหายมาครับ ผงชูรส แล้วก็ไข่ไก่ ช้อน แล้วก็เป็นชามเป็นหยังก็ได้ครับ นะครับ เนี่ยคืออุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ครับ สิ่งที่สิพามาเฮ็ดในมื้อนี้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มันก็จะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้เบิ่งนะครับ ว่าถ้ามันสำเร็จแล้วนี่มันสิเป็นจั่งใดนะครับ เฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับ ขั้นแรกเลย ว่ามันสิทอดไข่พุ้นเด้อนี่ ขั้นแรกครับ ตอกไข่เลยครับ นี่ ไข่เลย จริงๆ แล้วเปลือกไข่นี่ขยำใส่กันก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมือใหม่ครับ เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ ตอกไข่สามฟองนะครับ ก็คือสามฟอง ไข่สามฟอง ครับ ชูรส 3 ช้อนนะครับ ชูรส 3 ช้อนนี่ ผมตวงมาแล้วเด้อครับเด้อ นี่ 3 ช้อน ใส่เบิดเลย ตวงมาเรียบร้อย ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ 3 ช้อนตัวนี้นะครับ ต่อไปก็คือน้ำปลา น้ำปลานี่ก็ 3 ช้อนคือกันครับ เดี๋ยว ลำบากหน่อยครับ ทั้งจับกล้องทั้งถ่ายทำ 3 ช้อน หนึ่งครับ หนึ่ง สอง อัตราส่วน 3 3 3 นะครับเด้อ สามนะครับ เสร็จแล้วก็กะปิ ปิ ครับ มือเดียวมันลำบาก ผมเอาไปใส่แล้วครับ 2 ช้อน แล้วก็เนี่ย ช้อนที่ 3 ครับ กะปิ กะปิ เสร็จแล้วก็เอาไปทอดครับ <laughs> บ่แม่นครับ เสร็จแล้วก็เฮาก็ตีให้เข้ากันครับ ตีให้เข้ากันเนาะ ก็สิยากนิดหน่อยครับ จริงๆ กะปินี่ก็เฮาก็ไปละลายน้ำก่อน ก่อนก็จะเป็นการดีครับ แต่ว่าก็ใช้เวลาคนจักหน่อยครับ ตีไข่นำ อ้อ ใส่ผักคะเข้าไปนี่ ทอดนี่สุดยอดเลยนะครับ ครับ นี่ก็คือน้ำที่ผมเอามานะครับ เป็นน้ำจากสระน้ำตัวนี้นะครับ เอามาหลังจากที่ผมผสมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไข่สามฟอง น้ำปลา 3 ช้อน แล้วก็กะปิอีก 3 ช้อนนะครับ มาตีให้มันเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเอาน้ำครับ บ่ว่าสิเป็นน้ำบาดาล น้ำสระ หรือว่าน้ำประปานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในเมืองก็เราก็เอามาพักไว้ก่อนนะครับ สัก 2-3 มื้อนะครับ ถ้าเป็นน้ำประปา แต่ว่าผมแนะนำเป็นน้ำจากแม่น้ำลำคลองนะครับ เพราะว่าเราสิเอามาเฮ็ดเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเนาะ เพื่อเอาไปผสมกับน้ำแล้วก็ไปหดพวกผัก พวกต้นไม้เฮานะครับ พวกผักพวกหญ้าที่เฮาปลูกไว้นะครับ เพื่อที่ให้ผักมันงามเนาะ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ น้ำที่ผมเอาขึ้นมาจากสระนะครับ แล้วก็สิเอาตัวนี้นะครับ ที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่อย่างละ 3 ช้อนนะครับ ก็เอาใส่เลย สังเกตให้ดีนะครับ น้ำตอนนี้จะเป็นออกสีเหลืองๆ นิดๆ นะครับ เพราะว่าเป็นน้ำสระเนาะ มันก็บ่ได้ใสแฮงนะครับ แล้วก็หลังจากที่เฮาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมไปถ่ายเบิ่งอีกว่าน้ำมันจะเป็นสีหยังเนาะครับเนาะ ใส่จักช้อนแล้วเนาะบาดนี้ ลืม <laughs> อย่างละสามนะครับเด้อ อย่างละสามครับ เพราะว่าเฮาใส่หลายกว่าหั้นกะบ่เป็นผลดีครับ มันสิหลายเกินน้ำเฮาเนาะ จุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำมันกะสิเน่านะครับเนาะ ผลสิเป็นจั่งใดเฮามาติดตามกันนะครับ สุดท้าย อันนี้ขวดน้อยกว่าหมู่ ใส่ตามปริมาณนะครับ โอเค หลังจากที่เฮาเอาใส่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ปิดฝาครับ ปิดฝาได้เลย ปิดฝา ครับ ปิดฝา ลองเฮ็ดเบิ่งหกขวดครับ เป็นแนวใด ลุ้น ลุ้นครับ ถ้าลุ้น มันสิเฮ็ดให้จุลินทรีย์ในดินครับ จุลินทรีย์ในดินนี่เกิดการย่อยสลายได้ง่ายครับ ตัวนี้ ถ้ามันเป็นแล้วนะครับ เอาไปผสมกับน้ำนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ แต่ว่าเอาขั้นตอนการทำไปก่อน เสร็จแล้วก็เฮ็ดจั่งซี้ครับ บ่ต้องสั่นแฮงนะครับ แค่คว่ำไปคว่ำมาแค่นี้ ให้มันทั่วๆ ครับ เฮาก็แบบนี้ครับ บ่ต้องสั่นครับ แล้วเฮาเอาไปตั้งครับ เอาไปตั้งไว้ในที่ที่แบบว่ายามมื้อเช้าแดดถูกแน่ซี้นะครับ ยามมื้อเช้าแดดถูกแน่ ยามบ่ายๆ มากะฮ่มแน่จักหน่อยจั่งซี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันสังเคราะห์แสงนำนะครับ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ วิธีการบ่ยากครับ บ่ยาก มีเวลาเฮ็ดแหน่จักหน่อยนะครับ ผมก็หลังจากที่เฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์ก็มาเฮ็ดตัวนี้ลองเบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางกับหลายๆ คนนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ นี่ก็เสร็จสิ้น เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่ว่าเฮาต้องเอาไปให้มันสังเคราะห์แสงก่อนนะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์โดยประมาณนะครับ 5 ถึง 7 วันนี่แหละ มันก็สิเป็นผลจั่งใด เดี๋ยวผมนำเสนออีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ถ้ามักคลิปที่ผมเฮ็ดก็กดไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่นะครับเด้อ เป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวได้ผลจั่งใดผมสิมานำเสนอนะครับ เฮ็ดเป็นคลิปรวบยอดให้เบิ่งเลยนะครับ มื้อนี้เอาเฮ็ดส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ แล้วก็สิเอาที่เหลือคือมันต้องใช้เวลานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย อ้อ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่า พวกนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เฮากะตอนเช้ามากลับขวดแบบนี้ครับ ปั๊บ เทื่อหนึ่งครับ กลับขวด แล้วก็ตอนเย็นมาก็กลับขวดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้สารอาหารพวกไข่เนี่ย พวกไข่พวกนี้ให้มันทั่วขวดนะครับ ให้มันทั่วขวด เพื่อเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็เชื้อจุลินทรีย์นี่ก็สิกระจายไปทั่วขวดนะครับ จุลินทรีย์นี่มาแต่ไส จุลินทรีย์นี่มาจากแหล่งน้ำครับ ในน้ำมันสิมีจุลินทรีย์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเฮาเอาไข่มาเพื่อหยัง เพื่อว่าให้ ให้มันเป็นอาหารจุลินทรีย์ครับ ให้มันเป็นอาหารจุลินทรีย์ แล้วจุลินทรีย์ก็สิขยายโตได้เร็วนะครับ เฮาก็เอาไปผสมน้ำแล้วก็ไปหดผักหดหญ้าเฮาเนาะ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายรวบยอดให้อีกนะครับ เอามารวบยอดทีเดียวเลย เบิ่งทีเดียวจบเลยนะครับ แต่ว่าผมใช้เวลา 1 อาทิตย์นะครับ ในการที่จะนำเสนอเนาะ โอเค ครับ สำหรับกระบวนการแรกก็คือว่าเราเอาไข่สามฟอง แล้วก็น้ำปลา กะปินะครับ อย่างละสาม เอามาตีให้เข้ากัน แล้วก็ไปเอาน้ำในหนองน้ำนะครับ หรือว่าน้ำตามธรรมชาติเฮามาใส่ขวด แล้วก็เหลือพื้นที่ไว้ให้ขวดนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์มันสังเคราะห์แสงเนาะครับเนาะ เทลงไปอย่างละ 3 ช้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็คว่ำขวด คว่ำขวดให้สารอาหารนี่มันทั่วนะครับ ไข่นี่มันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์เนาะ เสร็จแล้วเราไปตั้งไว้ในที่แสงรำไรนะครับ หรือว่ามีแดดแน่นะครับ จักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วมันก็สิดำเนินกระบวนการจุลินทรีย์นะครับ เพื่อที่จะสังเคราะห์แสงให้มันมีเชื้อเต็มขวดนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ วันที่ 1 นะครับ ผมเอามาไว้ตรงนี้ครับ วันที่ 1 เดี๋ยวรออีก 7 วันมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่คือวันที่ 1 นะครับ ครับ อันนี้มันเหลือครับ ผมก็เลยเอามาใส่เพิ่มครับ ไข่มันเหลือก็เลยเอามาใส่เพิ่มครับ อันนี้วันที่ 2 นะครับ วันที่ 2 ครับ ผักปลูกไว้ แม่เพิ่นปลูกไว้ ปลูกเสร็จแล้ว เฮ็ดแล้วแล้วก็สิมาหดพวกนี้แหละครับ นี่ครับ ต้นมะเขือครับ ต้นมะเขือ ต้นมะนาว แล้วก็ผักปลูกไว้ครับ นี่ อันนี้คือวันที่ 2 นะครับ เมื่อวานนี้ผมเฮ็ดนะครับ วันที่ 2 สิตั้งไว้ก็ได้ครับ สิตั้งไว้แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าผมอยากนอนครับ พอดีว่ามันจะได้มีอาหารครับ ที่เราใส่ไปเมื่อวานนี้ อาหารมันจะได้เต็มที่ครับ 2 ชั่วโมงมาเฮ็ดแบบนี้เทื่อหนึ่งครับ แบบสมมุติเรามาปุ๊บเราคว่ำแบบนี้ครับ แบบนี้เทื่อหนึ่งเพื่อให้มันกระจายนะครับ กระจายให้จุลินทรีย์กระจายได้ทั่วขวดนะครับ ถ้าบ่มีเวลาก็มื้อหนึ่งตอนแลงก็จั่งมาพลิกเทื่อหนึ่งก็ได้ครับ อันนี้บ่มีปัญหาเนาะ หรือว่าจะตั้งแบบนี้ก็ได้ ตั้งแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ นี่ครับ แบบนี้ก็ได้คือกันครับ เดี๋ยวเห็นผลจั่งใดครับ 5 มื้อ 7 มื้อ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือวันที่ 2 ครับ ครับผม สวัสดีครับ tingly channel นะฮะ ตอนนี้ก็คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมที่เฮ็ดไว้ครับ เป็นสีแดงเรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นสีแดงครับ ตัวนี้คือส่วนที่มันเหลือครับ ผมเลยเสียดาย ผมก็เลยมาเทใส่กระป๋องนี้ไว้ ตัวนี้สีงามกว่าหมู่นะครับ เดี๋ยว เนี่ย สีสวยมาก สีสวยมากครับ เป็นแดงเลย ส่วนตัวนี้นี่กำลังเป็นครับ ตั้งไว้ในที่ร่มครับ อย่าตั้งไว้ในอันนั้นนะครับ ตั้งไว้ในซีเมนต์บ่ค่อยเป็นครับ ผมเผลอไปตั้งไว้ ผมก็เลยเอาย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ เป็นแล้ว ใช้ประโยชน์ได้แล้วครับ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ เอามาหด นี่ครับ นี่ปลูกเองครับ หมากถั่วครับ หมากถั่ว กำลังใหญ่ครับ หมากถั่ว ปลูกหมากถั่ว ปลูกหมากพริกครับ ก็กำลังสิเอามาใส่ อันนี้ผมยังบ่ได้หดนะครับ นี่มีมดแดงมันสิมากินเพลี้ยครับ มดแดงมากินเพลี้ย ต้นมะเขือใหญ่ๆ ต้นมะเขือครับ กำลังปลูกครับ อันหมากนาวผมสิเอามาใส่พวกนี้แหละครับ โอเค เป็นว่าสำเร็จครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวนี่ครับ ให้เบิ่งพืชผักสวนครัวผมเพิ่งปลูกครับ ขอลาไปก่อนนะครับ